โอ้โห หมดสภาพแต่ละคนไม่แตกต่างกันเลย เอาเอ้ ตื่นครับตื่นท่านผู้เจริญครับเช้าแล้วครับ ตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่น ลุกเร็ว ลุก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 ตื่น ทุกคน ตื่นเลยครับท่านผู้เจริญครับ
ขอต่ออีกหน่อยไม่ได้เหรอกำลังสนุกเลย
ต่ออีกหน่อยใช่ไหม จ่ายค่าสถานที่เพิ่ม ลุก วีเอ้ย วี ตื่นแล้วละวี โอ้โหขี้เศร้าจริงๆ วี อ่ะ เฮ้ย ไอวีไม่ได้นอนที่นี่นี่ วี วี นี่มีใครเห็นวีบ้างอะเต็นท์อื่นเราก็หากันหมดแล้วนี่มันไม่มีอะ นี่ทุกคนออกมาจากเต็นท์หมดแล้วใช่ไหม ก็เหลืออยู่เต็นท์เดียวไปไปดูกัน
ไป
เดี๋ยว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  แล้วถ้าเกิดว่าเต็นท์นี้ไอวีมันเข้าไปนอน คงถูกผู้หญิงถีบออกมาแล้วล่ะ <laughs> อ่าไหนๆก็มาแล้วดูซะหน่อยแล้วกัน
ไม่เสียเที่ยว
คุณแสงเปิดหน่อย
ค่ะ
เชิญครับ
อย่าออน ตื่นยังเนี่ย ออนตื่นได้แล้วนะ
อะไรอะไร
เฮ้ยอะไรหนูแสง
เฮ้ย
ไอ้เว้ยเฮ้ย
ผิดผี
เอ็งทำอย่างนี้ได้ยังไงวะไอ้เว้ยเฮ้ยลุกลุกไอ้เว้ย ลุกขึ้นมาเลย ตื่น
เฮ้ย นี่คุณมาเล่ากับผมได้ยังไงอะ เฮ้ย
เมื่อคืนน่ะคุณนรวีมุดเต้นคุณออนจริงๆด้วยแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้ตาฝาดอ่ะ
ฮะ แล้วเมื่อคืนนี่กำนัน แสดงว่าหลานกำนันตั้งใจจะมุดเต้นหนูออน
ไอ้วีเอ็งทำอย่างนี้ได้ยังไงวะเอ็งรู้ไหมว่ามันผิดผีไม่แบบนี้เขาขนาดไหนออกมาเลยไอ้หลานชั่วออกมา
ตายแล้ว พวกคุณทำอย่างเงี้ยหมู่บ้านเราเกิดหายนะแน่
เฮ้ยอะไรคุณเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะคุณ เฮ้ย เออคือว่าเมื่อคืนผมเมามากนะครับก็เลยเข้าผิดเต็นท์แต่ว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปนอนกับคุณออนจริงๆนะครับ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่คุณพูดมันเป็นความจริงฮะคุณน่าจะพูดยังไงก็ได้จะแก้ตัวยังไงก็ได้แต่สิ่งที่คุณทำมันผิดผี ไอ้การกระทำของคุณเนี่ย มันจะทำให้หมู่บ้านเราเกิดอาเพศ
ไอ้เวฉันอยากจะฆ่าแกนะฉันอยากจะฆ่าแกนะ
โอ้ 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 โอ้คุณลุงครับหูหูหูผมจะขาดแล้วครับคุณลุง
อืม หัวจะขาดอยู่เรามาล่อจะห่วงหูอีกเหรอ
อุ้ย
ฮะไอ้หลานชั่ว
โอ้ยคุณลุง
เอ็งทำอย่างนี้นะเอ็งทำได้ยังไงฮะเอ็งไม่ล่วงเกินคุณออนเขาได้ยังไง
ฮะ
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
เออก็เอ็งกินเหล้าเมาไงเอ็งเข้าไปมุดเส้นเขาแล้วเอ็งก็ไปลักหลับเขา
เออลักลับ
เออ
ต่อมาสองคนได้เสียกันเลยใช่ไหม
เออได้เสีย
ได้เสีย เปล่าเลยนะคะ ออนไม่ได้มีอะไรกับเขาเลยค่ะ
ใช่ครับผมขอยืนยันนะครับว่าผมกับคุณออนกมลไม่มีอะไรกันจริงๆครับ
นี่ออน เธอแน่ใจนะว่าเธอกับคุณดลวีเนี่ยไม่มีอะไรกันจริงๆอ่ะ ก็เมื่อคืนนี้เธอเมามากเลยนะ
โอ้ยก็แน่ใจอะสิฉันรู้ตัวแล้วฉันก็มีสติดีทุกอย่างเลยนะ จริงๆนะคะทุกคนจริงๆ
ฉันไม่เชื่อผู้ชายกับผู้หญิงอยู่ด้วยกันทั้งคืนนะนะสองต่อสองพี่น้องเป็นไปได้ไงไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วสภาพเมื่อกี้เปิดเต็นท์ออกไปเนี่ยนอนกอดกันกลมดิก
ไม่จริงค่ะถ้าเกิดว่ามีอะไรกันจริงๆเนี่ยออนก็ต้องรู้ตัวบ้างสิคะ
เออใช่ครับใช่ครับคือผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับถึงผมจะเมามากเนี่ยแต่ผมก็พอมีสตินะครับถ้าผมทำอะไรคุณออนกมลจริงๆเนี่ยผมต้องจำได้แน่ๆครับ
บางทีคุณวีอาจจะเมามากจนจำอะไรไม่ได้จริงๆ เหมือนผมตอนหนุ่มๆแล้วครับผมเมาแล้วไปมุดมุกผู้หญิงแบบนี้แหละ หลังจากนั้นผู้หญิงก็ท้องเฉยเลยอ่ะ
มันก็เลยต้องรับผิดชอบการกระทำด้วยการแต่งงานกับผู้หญิงคราวแม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนฟังฟังก่อนนะครับคือผมยังขอยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมกับคุณออนกมลเนี่ยเราไม่มีอะไรกันจริงๆครับ
ใช่เลยค่ะออนก็ขอย้ำเหมือนกันว่าออนไม่ได้มีอะไรกับคุณดลวีเลยจริงๆค่ะ
ไม่เชื่อ
โอ้ยนี่คุณเบาๆ
นี่เลย
เบาๆนี่หูคนคุณโอ้ยหูคนไม่ใช่ชักเกยอร์มันดึงอยู่ได้เนี่ยโอ้ย
ไม่ต้องมาตีฝีปากเลยนะเป็นเพราะคุณคนเดียวเลยอะทำให้ทุกคนเขาเข้าใจผิดว่าเรามีอะไรกันอะ
เอ้าก็ผมเมาอะทุกอย่างเป็นอุบัติเหตุ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะคุณ
คุณทำลายภาพโพสฉันทำให้ฉันเสียหาย ทำไมคุณต้องมานอนกับฉันด้วยฮะคนบ้าคนเลวคนชั่ว
เอา ไอ้นี่ คุณ คุณออนแล้วคุณตีผมให้ได้อะไรขึ้นมาครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ตั้งใจไงคุณ
ก็ฉันอยากจะฆ่าคุณไงเราจะ
อ๋อนี่คุณอยากจะฆ่าผมเหรอ ไอ้ ฆ่าผมใช่ไหมฆ่าสิ
ปล่อยนะ
เอาสิฆ่าสิ โอ้ยโอ้ย
นี่
เฮ้ย
มาฉวยโอกาสแตะอ่างฉันอีกแล้วนะไอ้คนบ้า
เฮ้ยอะไรกันคุณ ชอบคิดว่าผมคิดอกุศลกับคุณอยู่เรื่อยเลยเหรอบ้าป่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวก็จับปล้ำทำเมียซะหรอก
ปล้ำเหรอ
เออ นี่ไม่ได้กินผมหรอก
ไม่ได้กินไม่
รู้ทัน โอ้ยโอ้ยนี่คุณจะให้ผมเป็นหมันจริงๆเหรอเนี่ย
แค่นี้มันยังน้อยเกินไปกับสิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ คุณทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้าทำให้ฉันเสียหายฉันอยากจะฆ่าคุณจริงๆเลยคุณดลวี
เอาบอกคุณคุณจะมีความผมหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกคุณ
หลบหลบหน่อยครับ
อ้าว ว่ายังไง
เอ่อคือว่า เราสองคน ตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่ถือสาติดใจเอาความซึ่งกันและกันนะครับ
ใช่ค่ะไม่ติดใจอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
ครับ
แต่ฉันรับไม่ได้ที่เธอสองคนมาทำเรื่องอุบาทเสื่อมเสียในหมู่บ้านของฉัน
ฉันก็รับไม่ได้ แกเนี่ยมาทำเรื่องอับอายขายขี้หน้าแบบนี้ไอ้เว้ย
อุ้ยคุณลุงครับ
เห็นหงิมหงิมติ๋มติ๋มฮะไม่คิดเลยนึกว่าจะเป็นลูกผู้ชาย ทำอะไรไม่เลือกสถานที่ คุณต้องรับผิดชอบการกระทำของคุณด้วยการเสียผี เพื่อไม่ให้เกิดอาเพศในหมู่บ้านของเรา
อะไรนะพี่กำนัน ลูกสาวฉันโดนลักหลับเหรอ ได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเจอกันพี่
เออเจ้าจ้า ใจคอไม่บอกพี่หน่อยเหรอว่ามันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ไอหลานชายตัวดีของพี่กำนันเนี่ยมันมาลักหลับลูกสาวฉัน ตาย
โอ๊ย
ต้องตายตายตายอย่างเดียว
พ่อวีรูปหล่อหลานป้า เฮ้ย อุสาอุสา
แกใช่ไหมฮะที่ขืนใจลูกสาวฉันเนี่ย
เปล่านะครับผมไม่ได้ทำอะไรลูกสาวคุณน้านะครับเราสองคนไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ
อ้าวพูดอย่างนี้เนี่ยแกจะไม่รับผิดชอบลูกสาวของฉันใช่ไหม
ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าผมไม่ได้ทำอะไรคุณออนนะครับ
ว้าย ไอ้คนไม่รับผิดชอบไอ้คนปากแข็ง แกเนี่ยมันยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะฮะ ถ้าไม่เป็นเนี่ยไปเอากระโปรงแม่แกมาใส่เลยไป
ผมไม่ได้ทำนะครับ
อุสาอุสาใจเย็นๆก่อนได้ไหมค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
นะไม่ยอมไม่เย็นมันหรอก แกเนี่ยนะทำให้ลูกสาวของฉันเสื่อมเสีย ฉันจะไม่ยอมให้แกมาเจาะไข่แดงลูกสาวฉันฟรีๆหรอกเว้ย
ผมไม่ได้ทำนะครับคุณลุง
ไม่ทำ คุณว่าไม่ได้ทำ
เดี๋ยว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 
ไม่ทำ
เดี๋ยวฟังฟังก่อนคุณอุตสาฟังฟังผมก่อน
ฟังอะไรเล่า
นี่คุณอุตสาจะเอายังไงตกไปคุณจะเอายังไง
เอายังไงเหรอ พี่ยังจะถามว่าจะเอายังไงเหรอมันตาย
คุณลุงช่วยผมด้วยคุณลุง
เดี๋ยวก่อน
ผมบอกผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำ
เฮ้ยไอ้นุ้ย
คุณนะผมไม่ได้ทำ
ช่วยหน่อยสิ
ช่วยครับช่วย
ช่วยแล้วครับ
จับยาโอ้ยช่วยเลย
มันดันกันทำไมนุ้ยไปห้ามเขานู่น
เฮ้ย นั่นเสียงแม่ฉันนี่
ทีนี้แกเชื่อฉันหรือยังล่ะว่าแม่แกเนี่ยนะต้องมาหาเรื่องคุณดลวีที่นี่อ่ะ
โอ้ยแม่นะแม่จะมาโวยวายทำไมก็ไม่รู้อ่ะน่าจะปล่อยให้เรื่องมันเงียบไปก็จะดีกว่า
ไปเถอะเข้าไปคุยกับแม่แกข้างใน
เฮ้ย ไม่เอา ฉันไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดอ่ะ
ไม่ได้นะเว้ยออนเรื่องนี้แกเป็นฝ่ายเสียหายยังไงคุณดลวีก็ต้องรับผิดชอบ
จะให้คนรับผิดชอบอะไรฉันล่ะก็เขาไม่ได้ทำอะไรฉันเลย
ทำไม่ทำฉันไม่รู้ล่ะยังไงก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่องจะปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยไป ไปออนกมลสู้สู้ออนกมลสู้ตายไปเร็วอุ้ย
สู้แล้วตายไม่สู้ดีกว่า
จะบ้าเหรอ ฉันหมายความว่าให้แกเนี่ยกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงไปเร็วเข้า
โอ๊ย
ไป
ยายแสง
ไปเร็วเร็ว
โอ๊ยไอ้ยายแสง
โทษฐานที่แกทำให้ยายอ่อนเสื่อมเสียแกจะต้องแต่งงานกับยายอ่อนเพื่อรับผิดชอบ
แต่งงาน